ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับวันจันทร์แบบนี้นะครับมีให้กัน สาม คู่นะครับเป็นทางด้านของการโชซีอาของอิตาลีแล้วก็อีกหนึ่งคู่จากทางด้านของลาลิก้าของสเปนนะครับ สองคู่นะครับ อยู่ในการโชซีอาของอิตาลีเนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของนาโปลีครับเปิดบ้านรับการเยือนของโรม่านะครับคู่สองเป็นทางด้านของอาตาลันตาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนาครับ ลาลิก้าของสเปนหนึ่งคู่เข้าประกวดวันนี้นะครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการเยือนของคาดิสนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนเลยนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของนาโปลีนะครับเปิดราคาที่ปปก่อนที่จะไหลไปที่ครึ่งลูกนะครับนาโปลียังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับวันนี้ต้องชนะเท่านั้นทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโรม่านะครับวันนี้นาโปลีต่อที่ปปแล้วก็ไหลไปที่ครึ่งลูกนะครับคู่สองเป็นทางด้านของอาตาลันตาครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับขาวก่อนที่จะไหลค่าน้ำไปที่ครึ่งควบลูก บวกสิบนะครับกับเวโรนาทีมอันดับสิบนะครับทางด้านของอาตาลันตาก็ยังมีลุ้นที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าอยู่นะครับทางด้านของทีมเจ้าบ้านนะครับอาตาลันตาถ้าได้ไปก็น่ายินดีด้วยนะครับ ทางด้านของลาลิก้าของสเปนครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับเปิดราคาที่สองลูกเต็มนะครับก่อนที่จะไหลลงมาแค่ ลูกครึ่งควบสองครับกับทีมหนีตายอีกทีมหนึ่งอย่างคาดิสนะครับผม น่าสนใจมากครับทางด้านของบาร์เซโลนาก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าและก็มีอีกหลายทีมนะครับที่ยังลุ้นอยู่ใน ลาลิก้าของสเปนเหมือนกันนะครับที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในตารางของลาลิก้าของสเปนครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนครับนาโปลีเจอกับโรม่านะครับวันนี้เตะกันเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่สตาดิโอดิเอโกอามาโดมาลาโดน่านะครับอุณหภูมิ สิบสี่ องศาครับ ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างมีเมฆเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับอากาศดีเลยนะครับทางด้านของการลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านของนาโปลีนะครับ หกนัดหลังที่ผ่านมาสถิติอยู่ที่นาโปลีเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับ สถิติเนี่ยเป็นทางด้านของนาโปลีครับชนะได้ถึงสี่ครั้งจากหกนัดหลังที่เจอกันนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็โรม่าชนะหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดก็เป็นการเสมอกันในบ้านของโรม่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนาโปลีบุกไปเยือนโรม่าชนะมาได้ สองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นนาโปลีเจ้าบ้านนะครับชนะได้ สี่ศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง ครับปี สองพันสิบเก้า เป็นโรม่าชนะได้หนึ่งครั้งนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ นาโปลีไปเยือนโรม่าแล้วก็ชนะมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับในตารางครับ อัปเดตกันหน่อยครับจ่าฝูงเนี่ยยังเป็น เอ ซี มิลานนะครับแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ เอซีมิลานเนี่ยแข่งไป สามสิบสาม นัดนะครับ มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ทางด้านของนาโปลีถ้ายังอยากอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์วันนี้ต้องชนะเท่านั้น สามสิบสอง นัดครับ หกสิบหก คะแนน ประตูได้เสียบวกอยู่ สามสิบสอง ลูก ทางด้านของโรม่าก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้านะครับ สามสิบสอง นัด ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ สิบเจ็ด ลูก ทางด้านของผู้เยือนอย่างโรม่าครับ สุดมันแน่นอนครับวันนี้ครับ ระหว่างทีมลุ้นแชมป์กับทีมที่จะลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านของนาโปลีก่อนนะครับเพิ่งแพ้ให้กับฟิออเรนติน่ามานะครับสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นไปเยือนอาตาลันตาชนะมาได้ สามหนึ่ง ชนะอูดิเนเซ่ สองหนึ่ง ครับชนะทางด้านของไวโรน่ามานะครับสองประตูต่อหนึ่งแพ้ให้กับ เอ ซี มิลานครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของลาซิโอสองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของโรม่าครับในทางด้านของบอลยุโรปเนี่ยเพิ่งชนะโบโดกลิมมานะครับ สี่ศูนย์ นะครับหลังจากที่เจอกันมาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลับวนกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับชนะไป สี่ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นชนะซาแลนิทาน่า สองหนึ่ง ครับ แพ้โบโดกิมนัดแรกที่เจอกัน สองหนึ่ง ครับนัดสองชนะไป สี่ศูนย์ ในบ้านนะครับแล้วก็เข้ารอบไปได้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ ครับชนะลาซิโอสามประตูต่อศูนย์ครับเสมอวินเทสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านทางด้านของนาโปลีครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับฟิออเรนติน่ามา สามสอง ครับก่อนหน้านั้นชนะอูดิเนเซ่ครับ สองหนึ่ง แพ้เอซีมิลาน หนึ่งศูนย์ ครับแพ้บาร์เซโลนา สี่สอง เสมออินเตอร์มิลาน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะซาแลนิทาน่า สี่ประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของโรม่านะครับผลงานทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างดีครับแต่เพิ่งสะดุดแพ้ให้กับโบโดกริมไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งในบอลยุโรปก่อนหน้านั้นชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ เสมออูดิเนเซ่ หนึ่งหนึ่ง ชนะวินเทสนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะสเปเซีย หนึ่งศูนย์ เสมอกับซาสโซโลนะครับสองประตูต่อสองนะครับผลงานค่อนข้างดีครับสำหรับผู้มาเยือนนะครับแต่วันนี้เนี่ยนาโปลีเนี่ยต้องชนะเท่านั้นทางด้านของเรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านห้าคะแนนครับ โรม่าก็ห้าคะแนนนะครับผู้มาเยือนครับนัดหน้าโรม่าก็ห้าคะแนนอีกนะครับต้องไปเยือนทางด้านของอินเตอร์มิลานทางด้านของนาโปลีต้องไปเยือนเอมโปลีเป็นงานง่ายครับมีงานยากอีกทีต้องเปิดบ้านรับซัสซูโลนะครับสี่คะแนนครับ ขุมกำลังวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ขาดทางด้านของ ปีแท็กน่านะครับที่ยังลงสนามไม่ได้ครับกองหน้า ตัวหลักนะครับ อีกคนหนึ่งยังรอเช็คความฟิตอยู่กองหลังตัวหลักอีกคนหนึ่งอย่างดีโรเลนโซนะครับ ที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่โรม่ามาเต็มทีมเลยนะครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือรอเช็คความฟิตนะครับ คู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านกดดันแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างนาโปลีนะครับ ราคาเนี่ยไหลเอื้ออำนวยไปทางด้านของนาโปลีเป็นอย่างมากนะครับ เหล่าร้อยหลาก็มองว่าเป็นทางด้านของนาโปลีเนี่ย ได้เปรียบอยู่นะครับแต่โรม่าเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสถิตินาโปลีเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ขุมกำลังเนี่ย ยังอยู่ทางด้านของโรม่าที่มีความพร้อมมากกว่านะครับนาโปลีเจ้าบ้านเนี่ยเกมในบ้านยังมีสะดุดให้เห็นนะครับแล้วก็ยังมีปั่นป่วนอยู่นะครับทางด้านของโรม่าเนี่ยล่าสุดในฟอร์มหรูเลยนะครับชนะมาได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ โรม่าน่าจะเก็บแต้มได้นะครับจากนาโปลีครับแล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ยให้ถึงชนะเลยครับทางด้านของโรม่าบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้นะครับทางด้านของสื่อต่างประเทศที่คาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้รองที่โรม่าครับครึ่งลูกครับผม ไปต่อที่คู่ที่สองครับ อาตาลันตาเปิดบ้านรับการเยือนของฮาเลสเวโรนานะครับคู่นี้เตะกันตีสองตรงนะครับที่กีวิสสเตเดียมอุณหภูมิแปดองศาเมฆไม่มีนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศสดใสเลยครับสำหรับวันนี้ทางด้านของท้องฟ้าของอาตาลันตา วันนี้นะครับ สื่อต่างประเทศก็ยังให้คู่นี้เนี่ยมองว่าเสมอกันนะครับแต่ก็ต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยทางด้านของอาตาลันตาเนี่ยถือสถิติเหนือกว่าแน่นอนครับชนะได้ถึงสี่ครั้งจากหกนัดที่เจอกันเสมอกันหนึ่งครั้งฮาเลสเวโรนาชนะไปหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของอาตาลันตาบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของอาตาลันตาบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นทางด้านของฮาเลสเวโรนาบุกมาเยือนสนามแห่งนี้แล้วก็ชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับ เสมอกันในปี สองพันยี่สิบ เช่นกันครับในบ้านของเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า อาตาลันตาชนะได้ สามสอง ปี สองพันสิบแปด เนี่ยอาตาลันตาชนะได้ถึง ห้าศูนย์ นะครับคู่นี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจบเนี่ย ยิงกันเนี่ยยิงกันทุกนัดนะครับ จบเนี่ยมากกว่าสองลูกเนี่ยถึงสี่นัดนะครับมีสอง ลูกนะครับที่ สองนัดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยมุมมองเนี่ยอาจจะเป็นสกอร์สูงด้วยนะครับ เพราะว่ากลางตารางเจอกันนะครับทางด้านของตารางคะแนนเนี่ยอาตาลันตาเนี่ยอยู่อันดับที่แปดครับสามสิบเอ็ดนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สิบเจ็ดลูกแข่งน้อยกว่าที่อยู่ด้านบนเนี่ยสองนัดนะครับอย่างลาซิโอเนี่ยในโซนยุโรปเนี่ย สองนัดถ้าอาตาลันตาชนะเนี่ยมีหกคะแนน ดีดขึ้นไปห้าสิบเจ็ดคะแนนแข่ง เท่ากับลาซิโอนะครับ แล้วก็จะแซงลาซิโอขึ้นไปนะครับเพราะว่า ถ้า อาตาลันตาชนะสองนัดนะครับทางด้านของเวโรนาครับอยู่กลางตารางพอดีเป๊ะนะครับ สามสิบสอง นัดครับ สี่สิบห้า คะแนน ประตูได้เสียบวกอยู่ เจ็ด ลูกนะครับ ตามหลังทางด้านของอาตาลันตาอยู่ หก คะแนน แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดนะครับ น่าสนใจครับสำหรับอาตาลันตาในวันนี้ แต่ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะบูบี้หน่อยนะครับ ช่วงหลังที่ผ่านมาอาตาลันตานัดล่าสุด หก นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ย นัดล่าสุดเลยนะครับ แพ้มา สอง นัดแล้ว ล่าสุดเพิ่งแพ้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกไป สองศูนย์ ในบ้านของตัวเองแท้ๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนซัสซูโลแพ้มา สองหนึ่ง เสมอ อาร์ บี ไลป์ซิก หนึ่งหนึ่ง นะครับ แพ้กับนาโปลี สามหนึ่ง นะครับ สี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ย เสมอแค่นัดเดียวนะครับ ที่เหลือแพ้นะครับ ชนะเนี่ยล่าสุดเนี่ยนู่นเลยครับ ย้อนไป ชนะโบโลญญาครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านของเวโรนาบ้างครับ กลางตารางก็จริงนะครับ แต่ฟอร์มเนี่ยก็ยังมีหลุดให้เห็นนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้กับอินเตอร์มิลานมา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะเจนัวได้ในบ้านนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอเอมโปลี หนึ่งหนึ่ง ครับ แพ้นาโปลี สองหนึ่ง เสมอฟิออเรนติน่าในการไปเยือนครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะเวเนเซียนะครับ สามประตูต่อหนึ่ง ทีมที่หลุดต่ำกว่าครึ่งตารางลงไปเนี่ยฮาเลสเวโรนาเก็บได้หมดนะครับ ทางด้านของอาตาลันตาบ้างครับ นับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับ แพ้อาร์บีไลป์ซิก สองศูนย์ แพ้นาโปลี สามหนึ่ง เสมอเจนัว ศูนย์ศูนย์ ครับ ชนะเลเวอร์คูเซ่น สามสอง ชนะซามโดเรีย สี่ศูนย์ ครับ ชนะโอลิมเปียกอส สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านของเวโรนาครับ นับเฉพาะเกมเยือนเนี่ย ห้านัดแล้วยังไม่ชนะใครนะครับ ย้อนไปก็นู่นเลยครับที่ชนะเนี่ยชนะซาซูโล สี่ประตูต่อสองในการไปเยือนนะครับ นัดล่าสุดไปเยือนอินเตอร์แพ้มา สองศูนย์ เสมอเอมโปลี หนึ่งหนึ่ง เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง เสมอโรม่า สองสอง แล้วก็แพ้ยูเว่ครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ทีมหัวตารางเนี่ยทางด้านของเวโรนาต้านไม่อยู่จริงๆนะครับ ผลงานเนี่ยเกมเยือนเนี่ยหนักไปทางด้านเสมอนะครับ หก นัดเนี่ยเสมอ สาม นัดเลยนะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ สาม คะแนน ทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวโรนาเนี่ยอยู่ที่ สี่ คะแนน นัดหน้าอาตาลันตาต้องไปเยือนทางด้านของเวเนเซียนะครับ เป็นงานง่ายครับ หนึ่ง คะแนน ฮาเลสเวโรนาเจอซามโดเรียครับนัดหน้า ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเราใช้ความฟิตตัวหลักอย่าง มิเชลนะครับ แล้วก็ทางด้านของ อิลิกส์นะครับ แล้วก็โตลอยนะครับ กองหลังตัวหลักลงสนามไม่ได้ครับ ทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยเราใช้ความฟิตเนี่ยเพียบเลยนะครับ บาร์หลักนะครับ ทางด้านของเวโลโซนะครับ ลงสนามเบงใต้นะครับ กองกลางตัวหลักกองหน้าอีกคนหนึ่งนะครับ ซามิโอเน่เนี่ยลงสนามได้อยู่นะครับ อีกคนหนึ่งครับ กองหลังก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่อย่าง ดาวิดโดวิสนะครับ ที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ คู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลามองว่าครับ อาตาลันตาต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะเบียดขึ้นไปในโซนของ บอลยุโรปในปีหน้านะครับ เจ้าบ้านต้องกู้ชีพคืนนะครับ สื่อต่างประเทศให้เสมอกันนะครับ แต่เหลาร้อยหลามองว่าอาตาลันตาวันนี้ครับ ผลงานน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็กดดัน จาก รอบข้างเนี่ยเพื่อที่จะชนะเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับ ให้ต่อที่อาตาลันตาครับ ครึ่งควบลูกครับผม คู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้ครับลาลิก้าของสเปนและเป็น วี ไอ พี ของเราด้วยนะครับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิสนะครับในศึกลาลิก้าของสเปน เตะกันตีสองตรงครับที่ Spotify คัมนูนะครับอุณหภูมิ สิบหก องศาท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับไม่มีเมฆมารบกวนเลยครับอากาศดีเลยนะครับ หกนัดหลังที่เจอกันมานะครับเป็นอขอโทษทีครับเป็นห้านัดหลังที่เจอกันมานะครับ เป็นทางด้านของบาร์เซโลนาชนะได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งคาดิสชนะหนึ่งครั้งยังมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นนะครับทางด้านของคู่นี้เนี่ย ล่าสุดบาร์ซ่านะครับบุกไปเยือนคาดิสเนี่ยเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยกินไม่ลงในบ้านของบาร์ซ่าเช่นกันนะครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คาดิสชนะได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนัดล่าสุดในบ้านของคาดิสที่ชนะได้นะครับก่อนหน้านั้นในคัมนูนะครับบาร์ซ่าชนะได้ในปี สองพันหก นู่นเลยครับ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันห้า ก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่าชนะได้ครับสามประตูต่อหนึ่งแสดงว่าตอนนี้เนี่ยยังแพ้ทางทางด้านของคาดิสอยู่นะครับทางด้านของบาร์ซ่าแล้ววันนี้มาต่อเยอะด้วยนะครับแล้วก็คาดิสเนี่ยหนีตายด้วยการเดินทางวันนี้ครับจากคาดิสมาบาร์ซ่านะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเก้าร้อยหก หกกิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับ บาร์เซโลนายังอยู่ในโซนของบอลยุโรปอยู่นะครับของลาลิก้าของสเปนสามสิบนัดหกสิบคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบเก้าลูกครับเท่ากับทางด้านของเซบีย่าและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับแต่ เซบีย่ากับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยแข่งมากกว่าสองนัดนะครับถือว่าบาร์ซ่ายังได้เปรียบอยู่นะครับผมอีกทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านของเรอัลเบติสนะครับที่จะเบียดบี้เข้ามาในโซนยุโรปนะครับ มีห้าสิบเจ็ดคะแนนตามหลังอยู่แค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับ ทางด้านของคาดิสครับ ต้องมีแต้มเท่านั้นครับสำหรับเกมนี้ครับ คาดิสสามสิบเอ็ดนัดยี่สิบแปดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สิบเจ็ดลูกนะครับถ้านัดนี้เสมอขยับขึ้นไปเหนือเรอัลมาโยกาพ้นโซนตกชั้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมีความหมายอย่างมากนะครับสำหรับคาดิสวันนี้นะครับ ทางด้านของบาร์เซโลนาครับผลงานล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับแล้วก็ตกรอบยูโรป้าไปนะครับอย่างน่าเสียดายครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มดีมานะครับเสมออ่าชนะทางด้านของเลบานเต้มานะครับในการไปเยือนมานะครับ สามสอง ก่อนหน้านั้นเสมอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนัดแรกที่เจอกันมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับกลับมาในบ้านของตัวเองแพ้ไปนะครับเสียดายมากๆครับทางด้านของบาร์เซโลนา ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเซบีย่านะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเรอัลมาดริดได้เลยนะครับ สี่ศูนย์ ชนะกาลาตาซารายครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ฟอร์มดีแล้วก็มาหลุดนะครับ เพิ่งจะมาหลุดนัดล่าสุดนี้นะครับ เพราะว่าผู้เล่นตัวหลักนี่ขาดไปเยอะนะครับ ทางด้านของคาดิสบ้างครับ เพิ่งแพ้เรอัลเบติสมาครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก่อนหน้านั้นเสมอกับบาเลนเซีย ศูนย์ศูนย์ ชนะบียาเรลครับ หนึ่งศูนย์ ครับ แพ้กับแอตเลติโกมาดริด สองหนึ่ง ครับ ชนะราโยบายกาโน สองศูนย์ เสมอกับกานาดาครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ถือว่าฟอร์มดีนะครับสำหรับทีมอยู่ท้ายตารางนะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ เก็บคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ทางด้านของคาดิสนะครับ บาซ่านับเฉพาะเกมในบ้านครับ ก็เพิ่งแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตมาครับ สามสอง ชนะเซบีย่าครับ หนึ่งศูนย์ ชนะโอซาซูน่า สี่ศูนย์ นะครับ เสมอกับกาลาตาซารายนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะแอตเลติกบิลเบา สี่ศูนย์ เลยนะครับ เสมอกับนาโปลี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ยิงได้ทุกนัดนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ มีนัดเดียวครับที่ยิงไม่ได้ก็คือนัดที่เสมอกับกาลาตาซารายนะครับ ฟอร์มฝืดไปหน่อยนะครับ นัดนั้น ทางด้านของคาดิสบ้างครับ ผู้มาเยือนเนี่ย หกนัดหลังชนะนัดเดียวนะครับ ชนะเลเมนเต้นัดเดียวเท่านั้นครับ สองประตูต่อศูนย์ ที่เหลือเนี่ย นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเยือนแล้วก็เสมอกับบาเลนเซียมาได้ ยันเสมอมาได้ครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้แอตเลติโกมาดริด สองประตูต่อหนึ่งครับ เรียกว่าแพ้กันอย่างน่าเสียดายเลยนะครับสำหรับคาดิส ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับกรานาดา ศูนย์ศูนย์ แพ้เรอัลมาโยกา สองหนึ่ง แพ้บาเลนเซีย สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ที่ชนะก็ชนะเลบันเต้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับ ทางด้านเจ้าบ้านอยู่ที่ สอง คะแนนครับ ทางด้านของคาดิสผู้มาเยือนเนี่ย ห้า คะแนนนะครับ เจอเจ้าบุญทุ่มในบ้านแบบนี้นะครับ ใครก็เป็นงานยากทางนั้น นัดหน้าบาร์เซโลนาต้องไปเยือนเรอัลโซซิเดดนะครับ ไม่มีถ้วยให้ลุ้นแล้วนะครับ สำหรับบาร์เซโลนาก็ต้องมาลุ้นไปยุโรปกันในปีหน้าครับ ทางด้านของคาดิสเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับผม ผู้เล่นวันนี้ครับ ขุมกำลังเจ้าบ้านเนี่ยขาดตัวหลักกองหลังตัวหลักอย่างเจอราร์ดปิเก้นะครับ กองหน้าฟาตินะครับลงสนามไม่ได้ครับ อีกคนหนึ่งโดนแบนเป็นอาโรโยนะครับ ที่ลงสนามไม่ได้ครับ กองหลังสองคนนะครับ ตัวหลักเลยนะครับ เซอร์จิโรเบโตยังลงสนามไม่ได้ครับ อุมติตี้นะครับ ยังลงสนามไม่ได้ครับ แล้วก็รอเช็คความฟิตของเปรดี้นะครับ ที่กลับมาแล้วนะครับ แต่ยังต้องนั่งข้างสนามอยู่นะครับ ทางด้านของคาดิสโดนแบนเป็นหนึ่งคนอย่างอัลคาเลสนะครับ กองกลางตัวหลักอย่างอาราคอนนะครับ ที่ลงสนามได้แล้วก็รอเช็คความฟิตของฮาโรยานนะครับ กองหลังตัวหลักอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เหลือเนี่ยลงสนามได้ตามปกตินะครับ บู๊กันมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับต่อที่ลูกครึ่งควบสองเลยนะครับเรียกกันว่าต่อเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนา วี ไอ พี ของเราวันนี้ครับ ทีมหนีตายอย่างคาดิสจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับทางด้านของบาร์เซโลนาจะต้องเรียกฟอร์มกลับมาได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย สื่อต่างประเทศก็ให้ต่อที่บาร์เซโลนาครับสองประตูต่อศูนย์เลยนะครับ แต่เหลาร้อยหลามองว่าครับคาดิสหนีตายแบบนี้จำเป็นต้องมีแต้มแน่ๆครับบาร์ซ่าเนี่ยฟอร์มหลุดมานะครับแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักอย่างปีเก้นะครับบัญชาการเกมแนวรับเนี่ยไม่อยู่เนี่ยมีผลมากๆกับทีมนะครับลูกทีมของชาบี้เฮอร์นันเดสวันนี้อาจจะมีแกว่งกันบ้างครับหรือถ้าชนะอาจจะชนะแค่ลูกเดียวครับเพราะฉะนั้นให้รองไปที่คาดิสครับ ลูกครึ่งควบสองหรือสองลูกครับเป็น วี ไอ พี ของเราครับในวันนี้ครับ ครบจบทั้งสามคู่ในวันนี้นะครับ ไปทวนกันอีกทีนึงครับ คู่แรกนะครับ ให้รองที่โรมานครับครึ่งลูกนะครับคู่สองต่อที่อตาลันตาครึ่งควบลูกครับคู่ที่สามนะครับรองที่คาดิสนะครับสองลูกหรือลูกครึ่งควบสองครับวันนี้ครับ แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นให้รองที่คาดิสนะครับใน วี ไอ พี ของเราครบจบทั้งสามคู่นะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเหล่าร้อยหลาทุกวันแบบนี้ครับ ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหล่าร้อยหลาฝากกันไว้ด้วยครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ